ครับ สวัสดีครับ พบกันครับกับ ssc-services.Diy ช่องแห่งการเรียนรู้ด้วยตัวเองนะครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเกี่ยวกับเรื่องแอร์บ้านนะครับ แบบติดผนัง ซึ่งเป็นของยี่ห้อ Mitsubishi ในค่ายมหาจักร นั่นก็คือ Mitsubishi แบบ Heavy Duty นะฮะ ซึ่งเราอาจจะคุ้นๆชื่อนี้กันดีนะครับ แอร์ตัวนี้เป็นรุ่น SRC สิบเก้า CIS นะครับ ซึ่งก็มีเป็นรุ่นแบบ SRK ด้วย ซึ่งต่อท้ายก็ สิบเก้า CIS เหมือนกันนะฮะ แอร์ในซีรีส์นี้เนี่ยมีทั้งตันครึ่งแล้วก็ สอง ตันนะฮะ ที่เราจะมาคุยกันวันนี้นะครับ ก็เนื่องจากว่ามีผู้ติดตามท่านหนึ่งเนี่ยโทรมาถาม แล้วก็แจ้งปัญหาเกี่ยวกับแอร์ตัวนี้ว่าคอยล์ร้อนไม่ทำงาน แล้วก็มีไฟกระพริบที่หน้าตัวคอยล์เย็นนะฮะ ซึ่งมาทราบตอนหลังเนี่ยเป็นการกระพริบของไฟในตำแหน่ง timer หก ครั้งในแต่ละช่วงนะครับ ซึ่งผมไปเปิดดูใน Service Manual ของ แอร์ตัวเนี้ยนะฮะ ก็กลายเป็นว่าเขาระบุไว้ว่าเกิดจากข้อมูลการสื่อสารหรือ Data เนี่ยที่ส่งจากคอยล์เย็นไปคอยล์ร้อน คอยล์ร้อนมาคอยล์เย็นเนี่ยบกพร่องหรือขาดหายนะครับ มันก็เลยทำให้คอยล์ร้อนเนี่ยไม่สามารถทำงานได้ เพราะฉะนั้นวันนี้ที่เราจะคุยกันเนี่ยเราไม่ได้มาแก้ปัญหาตรงที่ว่ามันกระพริบกี่ครั้งหรืออะไรพวกนั้นนะฮะ เพราะว่าเรื่องพวกนั้นเดี๋ยวเราจะไปพูดทีหลัง แต่เบื้องต้นเนี่ยเรามารู้จักกับแอร์ตัวนี้ก่อนดีไหมครับ เพราะว่าต้องยอมรับตรงๆว่าผมเองก็เพิ่งเคยเจอนะฮะ แล้วก็หลายท่านก็อาจจะเคยเจอเหมือนกัน แต่ว่าก็มีอีกหลายท่านที่อาจจะยังไม่เคยเจอเลยนะฮะ แอร์ตัวนี้อายุอานามก็สิบขวบกว่าแล้วนะฮะ สิบกว่าปีแล้ว จากท่านเจ้าของที่ใช้งานที่บอกนะครับ เพราะฉะนั้น สาเหตุที่ผมจะเอามาแนะนำก่อนเนี่ยก็เพราะว่าการที่จะ แก้ไขอาการที่เกิดขึ้น นะฮะแล้วก็การ ดี ไอ วาย เพื่อที่เพื่อที่จะทดแทน บอร์ดเดิมเนี่ย มันต้องใช้เวลาเยอะ แล้วก็ผมต้องรอให้ท่านเจ้าของเครื่องเนี่ยก็ตัดสินใจว่าเขาจะซื้อเครื่องใหม่ เพราะฉะนั้นผมก็เลยเอ่ยปาก ขอซื้อ แอร์ชุดนี้ไว้ถ้าเป็นไปได้นะครับผมก็จะได้เอามา วิเคราะห์ แล้วก็มาแสดงให้เห็นว่าเราสามารถที่จะซ่อมบอร์ดกลับให้ใช้ได้ดังเดิมได้หรือไม่ หรืออาจจะ ดี ไอ วาย เอาแผง Universal มาใส่นะครับเพื่อที่เราจะได้ใช้แอร์ตัวนี้ต่อไปนะฮะ ว่าจะมีประโยชน์ ก็อยู่บ้างนะครับ ก็เลย วันนี้ก็เลยคุยเรื่องเบื้องต้นของเจ้าแอร์ตัวนี้กันก่อนนะฮะ อย่างที่ผมจั่วหัวไว้ว่า แอร์ตัวนี้เป็นอินเวอร์เตอร์หรือเปล่านะครับไอ้ Mitsu Heavy Duty รุ่นเนี้ย SRC สิบเก้า ซี ไอ เอส เนี่ย เป็นอินเวอร์เตอร์หรือไม่นะครับ คำตอบก็คือ ไม่แน่ชัดนะฮะ ผมขอเรียก อย่างนี้ก็ได้นะว่า เป็นแอร์แบบกึ่ง อินเวอร์เตอร์นะครับ มันเป็นยังไง ถ้าเกิดคุณดูจาก block diagram ของ แอร์ตัวนี้นะครับซึ่งผมเอามาจาก Service Manual ของ Mitsu Heavy รุ่นนี้ นะครับเราจะเห็นว่าการสั่งงานไปคอยล์ร้อนเนี่ย นะฮะ การจัดวงจรเนี่ยเหมือนกับ แอร์ Inverter เหมือนกับ แอร์ Inverter เลยฮะคุณจะสังเกตได้ยังไงนะครับถ้าคุณเคยผ่าน หรือ หรือเคยเห็นมาบ้างเกี่ยวกับ แอร์ Inverter เนี่ย แอร์ Inverter จะ ที่สำคัญคือที่ Inverter เนี่ยที่คอยล์ร้อนจะมีบอร์ด ใช่ไหมฮะ ซึ่งตัวนี้มีบอร์ดเช่นเดียวกันนะฮะประการแรก นั่นก็คือมันมีบอร์ด นะฮะ แล้วอย่างอื่น ที่เป็นคุณสมบัติของเจ้าอินเวอร์เตอร์นั่นก็คือ ในคอยล์ร้อนเนี่ยจะมีเซ็นเซอร์แต่ละตำแหน่งอยู่ด้วย นั่นก็คือเซ็นเซอร์จับที่ตัวคอมนะครับทางท่อออก นะครับเซ็นเซอร์จับที่คอยล์ร้อนเพื่อตรวจสอบอุณหภูมิ เซ็นเซอร์จับที่มันมีอยู่สามตำแหน่งนะครับนะฮะเซ็นเซอร์พวกนี้ เพราะฉะนั้นแล้วที่สำคัญที่สุด ที่คอยล์ร้อนมี สเต็ปวาล์ว หรือที่เราเรียกกันว่า อี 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 Valve ซึ่งย่อมาจาก Electronic Expansion Valve นั่นเองนะฮะ เพราะฉะนั้นดูเหมือนว่ามันจะเป็นอินเวอร์เตอร์จริงๆนะฮะแต่ว่า มีแต่นะครับ แต่ว่าเจ้าคอมเพรสเซอร์ที่ใช้งานเนี่ย เป็นคอมเพรสเซอร์มอเตอร์แบบ capacitor ครับนะฮะนั่นก็หมายถึงว่าเป็นคอมที่ใช้หัวลาก C S R อย่างที่เรา เคยศึกษากันไป คงจำได้นะครับนะฮะถ้าเป็นคอมแบบนี้ก็แสดงว่าเป็นคอมเฟสเดียว ไม่ใช่คอมสามเฟสนะครับเพราะฉะนั้นแอร์ตัวนี้ผสมผสานกันระหว่างแอร์ธรรมดาแล้วก็การออกแบบให้คอยล์ร้อนเนี่ยเป็นเหมือนกับอินเวอร์เตอร์นะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมจะสื่อก็คือมีอยู่เท่านี้นะ เพราะฉะนั้นในการซ่อม อาการที่ท่าน ผู้ที่ติดตามท่านเนี่ยแจ้งมาเนี่ยอย่างแรกก็คือเราดูรหัสแล้วเนี่ยมันกระพริบ หก ครั้งตรงตำแหน่ง timer นั่นก็หมายความว่าชุดส่งข้อมูลเนี่ยมีปัญหาสายอาจจะหลวมหรืออาจจะหลุดหรือตัวบอร์ดเองเนี่ยมีปัญหานะครับซึ่งท่านเจ้าของเครื่องเนี่ยก็ได้โทรไปถามที่ศูนย์แล้วศูนย์ก็บอกว่าให้เปลี่ยนบอร์ดนอกแต่ปัญหาคือมันไม่มีอะไรแล้วนะฮะ หรือมีหรือยังไงเนี่ยผมไม่แน่ใจ นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างที่บอกผมก็เลยเอ่ยปากขอ ขอไว้ถ้าเกิดเขาจะเปลี่ยนแอร์ใหม่จริงๆนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยผมก็จะได้เอาเจ้าแอร์ชุดเนี่ย มาซ่อมชุดบอร์ดดู แล้วก็อีกทางหนึ่งก็คือเปลี่ยนบอร์ดอ่าเปลี่ยนตัวควบคุมทั้งชุดเป็นแบบ Universal ที่มีขายกันทั่วๆไปนะครับ ซึ่งผมคิดว่า น่าจะทำได้น่าจะ ดี ไอ วาย ได้นะครับ ซึ่งก็อยากให้เขา ถ้าเขาจะเปลี่ยนแอร์จริงนะครับผมก็อยากได้ ด้วยเหตุผล ที่ผมบอกไปแล้วนะฮะ เพราะฉะนั้นเบื้องต้น มีเท่านี้ครับนะฮะไม่มีอะไรมากรายละเอียดต่อไปเนี่ยถ้าผมได้มาจริงๆเนี่ย ผมจะเอามา ทำ แล้วก็จะมาอธิบายให้ละเอียดกว่านี้นะครับซึ่งมันเป็นเหมือนกับ เราศึกษาเกี่ยวกับเรื่อง Air Inverter เนี่ยเบื้องต้นจริงๆนะฮะเพราะฉะนั้นก็ ติดตามดูนะครับนะฮะถ้าได้ ก็ดีครับผมจะได้มาต่อในเรื่องพวกนี้นะฮะ ก็เหมือนเดิมฮะขอให้ความรู้จงสถิตอยู่กับตัวท่าน ทุกๆท่านทุกๆคน ตลอดไป กราบขอบพระคุณครับที่ติดตามรับชมมาจนถึงช่วงท้ายนะฮะ คลิปนี้อาจจะสั้นแล้วก็อาจจะ มีสาระแค่เพียงนิดหน่อยนะฮะ แล้วเดี๋ยวเราไว้ดูกันไว้ต่อกันคลิปหน้าถ้าผมได้ชุดนี้มาศึกษาจริงๆนะครับ สวัสดี